เออ ทำไมเสียงไอ้ อีเฟิงหวิงมันไม่ร้องเลยอะพี่ตอนเวลาโดนตีอะ กัดปากถาวรไม่เอา เหลืออีกสี่เครื่องนะพี่ฝน เจ๊ คืออะไรลงไปซื้อของเลยเหลืออีกสามเครื่องแล้ว ว้าวอันนี้ผมชุบสองเครื่องเลยนี่หว่า เรียบร้อย สุดยอด หมุนโดนเจ็บ อ้าว เอ้าเด้งออกจากเซิร์ฟเสย เอ้าผมว่าผมอยู่หน้าล็อบบี้เฉยอะแล้วก็กลับเข้าไปเกมใหม่เอ้าอะไรวะ
คน คนบาป พระ พระลงโทษอย่างหนัก
ว่า เมื่อกี้อะไรก่อนเมื่อกี้ผมไปเด้งหน้าตรงนี้กดเข้าเกมเฉยอะพี่ เทียบผมยังอยู่อะ เฮ้ย รู้สึกว่ามันตกเลยเนี่ย พี่ตัวแทงให้ผมนะผมมีบอลโล่ ลืมไปว่าโบโลมัน อันนี้ เฮ้ย นี่แหละเขาเรียกว่าวิ่งสวน ไม่กลับไปเฉย
อ่ะ
เอ้า ชิบหายแล้วพี่ เจ๊
อืม
ผมไปเข้าเกมเลย
เป็นไรวะน่ะ
ตอนนี้ผมยังไม่ตายผมเลยอีกปีนึง แต่พี่เขาตายไปแล้ว ผมเข้าเกมมาผมก็นี้เลยอะโคตรงง โอเคก็ไม่อยู่
คิดแล้วเหรอ
อะไรนะพี่
คิดแล้วเหรอ
ว้าย เอาออกไปเอามาไล่กูเฉย ไม่โดนหรอกเว้ยไม่โดนหรอก มึงวางตรงบ้านใหญ่ด้วยเหรอมึงเกินปะ จะเพิ่มแบบนี้ยิ่งมองยากอยู่ แถบรัวจ้า ตรงหน้าต่างไม่แถบ จะมาแถบกลางเองอะขึ้นมาแล้วนะ เหลือหนึ่งเครื่องแล้ว
เอ๊ะทำผิด
จริง
ค่อยๆเดินผิด
เฮ้ยเพื่อนชูบอลอย่างเรา เรียบร้อย <laughs> เต็มหลังเลย โนวันแน่นอน100% โอ้มันเอาห้องใต้ดินเหรอ เยี่ยมแล้วเพื่อนไปเก็บแคปไปด้วย ที่ผมตายแล้วนะ
เกม
ตายแล้ว โอ้เซิร์ฟมึงเป็นอะไรเนี่ยหนู มาเชิญมาแล้วเข้ามาเลย
มันเป็นไม่เหรอ
ทุกคน ใช่แล้ว ที่ช่วยไปไหมนะ พี่ฝน
หืม
เมื่อวานนี้เล่นกันกี่คนอะพี่
สี่
กี่เหรอ
อืม
โอ้ เล่นถึงกี่ทุ่มอ่ะ
สี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งมั้ง
ไม่ต้องถามเฟไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามเลยผมชวนเจ๊อยู่แต่เจ๊ไม่เล่นอะ
พี่ฝนเฟมาชวนหนูสี่ทุ่มครึ่งอ่ะ
บ้าบอเขาเลิกเล่นกันแล้ว
เออผมไม่เห็นดูผมอยากเล่นตอนนั้น
เขาชวนตั้งแต่หัวค่ำ
เวลา
ทุ่มครึ่งทุ่มครึ่งชวนตั้งแต่ทุ่มครึ่ง
อืม
หนูเปิดน่ารักจัดเหลืองอลาม
ผมต้องเป็น
โมลีไง ก็ไม่โมลีไง
โมที่วัดดี
ไม่ต้องเล่นนะฮะ
โมรีแพทเก่าไว้แบบ ต้องห้อยหนึ่งทีอะเล่นแบบ แพทใหม่นี่ห้อยสองทีใช่ไหมพี่
ใช่
อะไรกันวะเนี่ย
กูอยากให้มันแก้ map มากเลยให้มัน map มันใหญ่ๆให้ผีมันร้องเหี้ยให้ผีเด็กน้อยมันร้อง
แบบนี้บังคับให้เราจูบอะ
อืม แต่ map โรงพยาบาลนี่ไม่เอานะ พอเลย เอ้ยโรงเรียนประถม
พี่แบบต้นใหญ่อยู่นะพี่
โรงเรียนประถมไม่เอา เหี้ย ก็แบบเฮียเนี่ย
แบบนั้นก็มีชั้นสองโคตรดีไม่ใช่เหรอ
อืม มันดีแต่ถ้าเจอ Trapper สิเฟรมตายหากันยกตี้ ช็อตไฟฟ้าหรือเปล่า นั่นไงกูว่าเลี้ยว
พี่โอ๊ต
กูว่าเลี้ยว
ว้า
มันอยู่ข้างบ้านใหญ่
มันอยู่ตรงข้างๆมันเล็กตรงเนี้ย ว้าวได้มาละ เขาเรียกว่าระเบิดแฟลช
ผีไล่อุ้มอยู่
ที่อุ้มโจเก่งนะ
โอ้ skill check ย้อนหลังไอ้เหี้ย ไล่คนเดิมยับเลย
สองคนต่อหนึ่งเครื่องพอดีเลย
แหมทำเป็นเนียนโซนมึงเฝ้าไอ้สัตว์ มีกระดูกแตกว่ะ เฮ้ย
ดูแตกแสดงว่าเอาหัวหมูมา
ตามคนเดิมคือโมลี่เหรอ
ใช่น่าจะมูเรียผมน่าจะไปโคบอยู่ตรงนี้ มันอยู่ไหนอะ
มีไอ้นี่ด้วยนะตาบอด
ทันปะวะ
ข้างบ้านใหญ่ข้างบ้านใหญ่
ทันไหม
ข้างบ้านใหญ่ โอ้ไปนู่นแล้วเหรอ
ปาระเบิดแฟลชน่าจะทันอยู่
อืม ระเบิดแฟลชเหรอ
ใช่ เมื่อกี้ก็ตามกูมาอยู่วะ โอ้โห โอ้โหตามจับเลยมันไม่สนใจผมด้วย
อืม
ต้องไปบล็อกอะ
จังหวะนี้ต้องตามกูแล้ว โอ้โหไม่เอา เดี๋ยวผมต้องไปหาระเบิดแฟลชอีก เครื่องปั่นอยู่ตรงไหนอะ
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ไปบ้านใหญ่ละ
โอเค
ไม่ตามว่ะ
ไม่ตามจริงพี่
ตามแล้วตามแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมัน
เราไม่ตามจริงหาคนเดิม
มันปิดใจดีกว่า
บ้านใหญ่จะโมลี่เหรอ
แต่มันหยิบนะพี่ เก๋แต่มันหยิบนะเมื่อกี้
เออ
แล้วโมลีมันโมลีตั้งนาน หรือว่ามันเอาโมลีคนสุดท้ายมา
เออโมลี่เหลืองหรือเปล่า
แปลกๆใช่ใช่โมลีคนสุดท้ายสีเหลือง ตามอยู่ผมตามอยู่ ถึงผมจะเก็บแต่ผมก็ยังตาม อุ้มดีถ้ามันจำเป็น นี่ไง <laughs> บอกเลยอย่างโหดฆาตกรหัวร้อนอุ่นแล้วเนี่ย เล่นไว้เลยนะ
แปดเหรอ
ได้แปดสองทีอย่าบอกเลย
หาเครื่องไม่เจอเลย
บอกเลยว่าผีหัวร้อนแบบจริงอย่างอื่นนะพี่บอกเลย
เคี้ยมันกลับด้านเฟรม
เนี่ยขนาดแบบมีกันแตกอยู่แล้วไม่สนใจเลยผมกลับไม่ได้
อ้า
ต้องไปเอาไฟฉายอยู่ของนั้นว่ะแล้วก็อย่างไกลเลยว่ะ ที่ตรงนั้นมันติดนะอุ้ยเกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้วพี่
อยู่ไหนกันวะ
ปั่นเลยนะเดี๋ยวผมกำลังเดินไปเอาไฟฉาย
บนเนินบนเนินบนเนินเครื่องบนเนิน
ตรงนี้ไฟฉายตรงนี้ โอเคเรากลับไป
ผมไม่วิ่งไม่วิ่งขึ้นศาลา
ดูดีตามยับยับเลยขนาดเราตัดไป
อืม
ผมมีไฟฉายสองมันได้
เอ้ย
ตอนนี้ผมสอนไม่ได้แล้วผมปวดหัวผมต้องเอาหัวออก
ก็ดิแม่งมาช็อตเคี้ยอะไรตรงนี้วะ โอ้ my god
ผมพังไปสองตัวเทมนะ ว่าแล้วไม่ทันแน่นอน
พี่ก็พังพี่พังไปสองอัน
เฮ้ยไม่หลุดได้ไงสิไม่หลุด
บล็อกแม่งเลยไม่หลุด ว่าแล้ว นี่ทันไหม
ไม่ทันไม่ทัน
ผมว่าน่าจะไม่ทันนะ
ดูดิดูดิ
เจ๊รอมัน
เฮ้ยทำไมต้องตีกูล่ะ เฮ้ยตีตามคนเดิมว่ะ เครื่องบนเดินจะเสร็จแล้วนะแต่ก็เสร็จแล้วอะ
ต้องเสร็จวะพี่
วิ
เจ๊ระวังนะ
เออตามตามอยู่ กลับไปสิ
หิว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 
โอ้ผมอยู่ใครไม่ได้แล้ว
เป็นมาอยู่เจม
เจ๊ผมอยู่เจ๊ไม่ได้ผมหัวไม่พ้นนะ
พาไปแขวนไหนวะน้า
อยู่ใครไม่ได้เลยตอนเนี้ย ปวดหัว
อยู่ได้ต่อ
ว้ายมันไปกระทืบเครื่องไอ้เหี้ย เครื่องแม่งจะเสร็จแล้วด้วย ไอ้สัตว์เอ้
เราต้องกดเดิน
ย สูมันแบกกูไปหาสูแล้ว
เจ๊
ไปปั่นเครื่องนั้นก่อนปั่นเครื่องนั้นให้เสร็จก่อน อ๋อติด เฮ้ย แหลก เฮ้ยอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยว ไม่มี
อ๋อกูแหลก
เดี๋ยวเรา
เอ้าคือแหลกโคตรสู
เจ๊เปิดประตูเลย
ดูดิพี่กดแล้วนะ พี่กดหน้าจอแล้วนะแล้วแม่งไม่ขึ้นแม่งเด้ง แทงหลังไม่โดนด้วย
เป็นที่ stream หรือเปล่า
เออ ถ้าเครื่องมันร้อนอะดิ ต้องปิดอะ
เป็นที่ stream ดีไม่ดูจริง
จริง ถ้าแม่งแบบอากาศร้อนนะ ผีเปิดประตู ผี
เอาโอเคเปิดประตูก็ดีดิครับรอเลยพี่ไปเลย
เคีย
พี่ฝน
เฟพี่ได้กลับ